สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ จี เอส แปดห้าห้า กันอีกแล้วครับผมอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมช่องจัดให้จัดไปครับผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ครบ หนึ่งพัน sub ทีครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ค่าย พี จี มีเกมมาใหม่นะเทศกาลหน้ากากมีฟีเจอร์เพาแบบเลื่อนพร้อมตัวคูณแบบเพิ่มสูงขึ้นต้องรอครับผมขอเกมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยอยากให้ผมปั่นให้อยากหุ้นกับผมทักแฟนเพจ Facebook เค ยู ครับผมโปรโมชั่นดีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมมีระบบ Member วี ไอ พี ครับผมท่านผู้ชมนะก็ตอนนี้หมุนครบ 300 ครั้งนะมีโบนัสให้ด้วยครับผมปะเกมอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะผมขอดูรายจ่ายหน่อยครับผมผมเพิ่งเห็นวันเนี้ย ตัวแพ้เป็นตัวหน้ากากตามนี้เลยครับผม ตัวคูณ scatter เฮ้ยคล้ายๆกับ Mega Way เนี่ย scatter แบบนี้อย่างนี้ก็เข้าสู่เราเรา bet ละหกสิบไปก่อนแล้วกันนะหกสิบไปก่อนนะ test ดวงไปสักสามสิบรอบแบบเทอร์โบ เอ้าเป็นแนวยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ค่อยเข้าใจนะอย่างนี้ผมไม่เคยเจอครับผมมันจะเลื่อนกลับหลังไปนะ สวยดิ เฮ้ยสวยดิท่านผู้ชมนะ เอ้า ถ้ามีวายนี้ได้เปรียบไหมเนี่ย ร้อยห้าสิบเก้าบาทมา respin นะใช้เวลาหน่อยครับผม ต้องเข้า scatter ว่ะผมว่าเดือดแน่นะ สวยเลย Mega Way ท่านผู้ชมนะช่องไหนก็ได้ครับผม อุ้ย scatter ขาดตัวเดียว ดูเชิงอ่ะ เกมอะไรครับเนี่ย ต้องได้วายเว้ยท่านผู้ชมนะถึงจะได้เปรียบนะอ่ะร้อยรอบครับผมท่านผู้ชมนะ เฮ้ยหนึ่งร้อยบาทครับผม สวยครับผมได้วายเนี่ยได้เปรียบ เห็นป่ะท่านผู้ชมนะแล้วคูณจะเพิ่มไปเรื่อยครับผมเป็นคูณสี่นะ แจ๋วครับผมท่านผู้ชมนะเปิดนี้หกร้อยกว่าบาท ผมว่า scatter ต้องมีอะไรดีๆแน่เลยนะขอให้เราได้นะขอให้เราได้เถอะอยากรู้นะ เฮ้ยมันเก็บ scatter ด้วยท่านผู้ชมเห็นปะ แบบนี้ work อยู่นะ เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะผมว่านะมันเกมแบบเรื่อยๆนะ bet ถูกก็น่าจะเล่นได้เนี่ย เทศกาลหน้ากาก เฮ้ย scatter สองตัวแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับผม งงว่ะท่านผู้ชมนะไหนก็มาแล้วสองร้อยแม่งเลยแล้วกันครับผม มา ถ้าเข้า scatter ยากเราก็ลุ้น big win เอาเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะ เฮ้ย scatter ต้องมาแล้วท่านผู้ชมนะ scatter ต้องมาแล้วเพื่อน ขาดตัวเดียวไม่มาท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูดิ มาสองมาสองเลย ผมว่าไม่ค่อย work ก็ละ งงงว่ะ โอเค ผมจะเล่นอีกแค่ห้าสิบรอบนะ เราเลิกละ พอ เสียก็เสีย ผมถือว่าเรารู้แล้ว แล้วไม่เล่นละ ยาวไปดิ หนึ่งพันนะ โอเคอยู่ โห bet สองร้อยยังมีชนะสี่สิบบาทอีกเหรอวะ ยาก ผมว่ายาก scatter ยาก อุ้ยตัวแพงครับผมท่านผู้ชมนะ ตัวแพงครับผม ตัวแพงมานะ ผมว่า scatter มันต้องมีอะไรอะอยากรู้อะ ยังไงดีท่านผู้ชมนะ ยาวๆไหม คิดก่อนแล้วกัน หมุนมากี่รอบแล้ววะเนี่ย scatter ไม่ได้เลยร้อยกว่ารอบแล้ว เนี่ย scatter มาเถอะขอ ขอ scatter ได้ไหมเพื่อน โอ้โหท่านผู้ชมโอกาสมีแค่นี้แหละผมว่านะ มันคงไม่มาทีสามตัว คือมีวายมันได้เปรียบไงท่านผู้ชมนะมันจะไหลไปเรื่อยถ้ามีวายนะโอเคอีกแปดพันเลิกจะได้รู้ว่าเข้าไม่เข้า ถ้าวายมายังไงก็ได้เปรียบอะ เนี่ยวายมาได้เปรียบท่านผู้ชมนะแต่ไม่ได้นะ เอ้ยตัวแพงครับผมท่านผู้ชมนะ คือวายมันต้องอยู่ด้านหน้าครับผมท่านผู้ชมนะเนี่ยมันเหมือนจะแบบเป็นตัวเชื่อมนะ ได้เรื่อยอยู่นะเนี่ย ยังไม่ได้บิ๊กวง big win อะไรนะท่านผู้ชม อ่าวายมาอย่างนี้สวยครับผมท่านผู้ชมนะ แต่ไม่มีรูปภาพเลย scatter เฮ้อเพื่อนช่องเดียวผมท่านผู้ชมมาไหม scatter อะ ยังไม่มาครับผมยากจริงๆสุดๆ ฟื้นขึ้นมาเนี่ย โอ้โห scatter โคตรยากครับผมท่านผู้ชมนะ ผมก็ยังได้ต่อเนี่ยเหลือ แปดพัน เท่าเดิมเนี่ย ไปต่อแล้วกันห้าสิบรอบไปเลย ไหนๆก็มาแล้วนะท่านผู้ชมนะกี่นาทีละ พอดีแหละ จ่ายถูกจังวะ คือเข้าวายอยู่ข้างหลังอะเสียเปรียบต้องวายต้องอยู่ช่องนี้ครับผม ช่องหนึ่งอะ เนี่ยครับผมวายต้องอยู่ช่องหนึ่งแบบนี้นะ โห scatter ยากจริงครับผม ยอมใจ ยาวเลยรอบนี้หมุนฟรียาวๆเลยจบแล้วมั้งท่านผู้ชมนะพอแล้วนะอีกสี่สิบเก้ารอบนี้ ไม่เอาแล้วยากเกิน เกมอะไรไม่รู้ มาเล่นแบบงงๆแล้วก็เสียแบบงงๆ scatter ก็ไม่เข้าครับผม เหมือนจะดีได้แบบว่าเก็บ stack scatter ท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันไม่ลบ scatter ออกไปอ่ะ นี่ไงเข้าแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ scatter แล้ว มาดิครับผมท่านผู้ชมนะ scatter แล้วนะ มาดูดิมันจะเถื่อนไหมท่านผู้ชมนะ โอ้โหรอตั้งนานครับผมตัวคูณจะเพิ่มขึ้นสองหลังจากโอ้โหแค่ตัวคูณเพิ่มขึ้นครับผมไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ จะเพิ่มทีละสองแค่นั้นเองครับผมท่านผู้ชมนะไม่เดือดเลย ผมก็นึกว่ามีอะไรนะมีวายมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย อ้าวแต่ scatter มามันให้รอบเพิ่มครับผมอ้าวสวยดีอย่างเงี้ย มาเก็บกำไรคืนได้เก็บทุนคืนละ ค่าคูณมันล็อกไว้อะเถื่อนแน่นะท่านผู้ชมนะถ้ามันล็อกคูณไว้เนี่ยอยู่ที่แปดเนี่ย ตลอดอะ อ้าวมาแล้วเริ่มมา มันล็อกไว้ไหม มาดูกัน อ้าวล็อกไว้นี่เถื่อนแน่นอนนะท่านผู้ชมนะถ้ามันล็อกไว้อะครับ ผมถึงบอกว่าถ้ามันล็อกไว้อะมีมีละมีหน้าเล่นนะแต่ถ้ามันไม่ล็อกไว้นี่คือจบ แต่มันก็เปิดฟรีมามันเยอะเหมือนกันอะ ดูดิยาวๆเลยครับผม อ้าวตัวเจยาวๆไปครับผมท่านผู้ชมนะทีละพันแปดพันแปด อ้าววายมาอย่างนี้สวยนะท่านผู้ชมนะยังไงได้ต่อแน่นะตัวแพง โอ้โหสวยงามครับผมท่านผู้ชมนะฟื้นเฉยว่ะ โอเคท่านผู้ชมนะฟื้นแล้วนะ โอ้โหรู้โอ้โห คุ้มค่าที่รอคอยเป็นแสนไปเลยเพื่อน เป็นแสนไปเลย โอ้โหคุ้มค่าครับผมท่านผู้ชมนะคูณสามสิบคูณสามสิบสองแล้ว สุดยอด รางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชมนะกี่นาทีวะเนี่ยผมรอมาสิบสองนาทีครับผม big win นะผมสองหมื่นแปดแล้วผมท่านผู้ชมนะเดือดจริงนะคูณเราเยอะมากครับผมท่านผู้ชมนะสามสิบสองแล้วอะไรก็ได้ตอนนี้นะเดือดหมด อะไรมาก็ได้ท่านผู้ชมนะขอให้ไหลๆแบบเมื่อกี้ ไม่ให้แล้วล่ะ โอเคผมฝากไว้ด้วยนะมันเล่นได้นะแต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยหรือว่าผมอาจจะดวงไม่ดีนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดือดจริง